สวัสดีครับ ผมบีมนะครับ แล้วก็อยู่กับคลิปแมว EP
2ค่ะ
โอเค EP 2นะครับ เนี่ยครับถ้วยฟูนะครับ
ปุ๊บปุ๊บ
ลองปล่อยมันดิ ไม่กัดนะครับ ไม่เคยกัดผมเลยในชีวิตเนี่ย
แต่กัดหนูค่ะ
ใช่ไหม เราก็จะไม่ได้ทำอะไรมากนะ ก็จะเล่นแมวไปนะอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย อะไร อะไรวะ
เราจะไม่เล่นกับพวกเขานะคะ
ตัวอะไรวะ
เราจะแบบนั่งเล่นกับน้องเหมียวเฉยๆไม่ทำอะไรมากนะคะ
ว้าย เฮ้ยทุกคนผมเจอ อะไรไม่รู้ เป็นผีที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเลย มันดูเหมือนมันจะเข้าหากล้องนะครับ เฮ้ย
มันลำแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ย สรุปมันเป็นผีอะไรกันแน่เนี่ย เอ้า
มันเป็นผีค่ะตัวเองตายแล้วมันก็ลำ
อะไรวะ มันเอานิ้วปาดคอตัวเองแล้วก็ตายแล้ว อะไรอ่ะ
มันลำของพ่อ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เสียงน้ำตาโหดร้ายมิตนนี้ กลับบ้านไป
ดูมันทำมันก็กวนตีนมากเลย
ไม่จะตี
ก็แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครูแมวมันจะกวน
แค่นี้ครับ